I'd like to go hunting.
Will this be a large or small game hunt?
Large.
สวัสดีครับรีวิว Ballerina แบบสั้นๆนะครับละกันเพราะว่าดึกแล้วขี้เกียจทำคลิปนานมาก จริงๆดูตั้งแต่วันแรกๆที่เข้าฉายเลยนะแต่ว่าเพิ่งมีโอกาสได้มารีวิวนะครับ ก็ รีบรีวิวก่อนที่ How to Train Your Dragon จะเข้าแล้วกันนะ Ballerina นะครับจักรวาลของจอห์นวิกซึ่งในเรื่องนี้ก็มีจอห์นวิกมาออกด้วยเป็น cameo แต่ว่าก็ไม่เรียกว่า cameo ก็ถือว่าเป็นตัวละครหลัก ถือว่ามีบทบาท อยู่พอสมควรเลยแหละไม่ได้แบบเออแค่โผล่มา เล่นๆนะส่วนเรื่องจอห์นวิกเนี่ยเอาตรงคือผมลืมไปหมดแล้ว ดูภาคหนึ่ง สอง สามแต่ภาคสี่ภาคสี่ภาคเดียวที่ผมไม่ได้ดูบอกได้คำเดียวว่าโคตรมันมากๆเลยทำให้อยากย้อนกลับไปดูจอห์นวิกหนึ่ง สอง สาม สี่ใหม่อีกรอบโดยเฉพาะภาคสี่เนี่ยยิ่งไม่เคยดูเลยด้วยแม่งคือเป็นหนังแอคชั่นที่มันที่สุดแล้วมั้ง คือถ้าไม่นับแบบพวกซูเปอร์ฮีโร่อะไรอย่างนั้นนะคือพวกนั้นแบบว่าเออตุ้มตามระเบิดอลังการยิงพลังใส่กันอะไรอย่างนั้นแต่ผมหมายถึงแบบ แอคชั่นที่เอ่อสู้กันด้วย หมัดต่อหมัดเป็นปืนเป็นมีดเป็นอาวุธอะไรอย่างเงี้ยนะก็เรียกได้ว่ามันมันทั้งเรื่องอ่ะเพราะว่ามันบู๊แทบทั้งเรื่อง ตัวบทพูดเนี่ยเผลอๆจะน้อยกว่าฉากบู๊อีกมั้งเข้าไปตั้งแต่วินาทีแรกของหนังยันจบ ก็มันอยู่ตลอดเวลาเลยและที่สำคัญคือ อีฟเนี่ย ตัวนางเอก สวยมากๆถูกใจเลยแบบเห็นแล้วโดนและฉากไคลแม็กซ์ฉากสุดท้ายที่สู้กันด้วยปืนไฟพ่นไฟใส่กันอะไรอย่างเงี้ยคือหลายคนอาจจะชอบนะคือผมผมก็ชอบแหละไม่ได้ว่าไม่ชอบอะไรหรอก มันก็มันดีสนุกไปอีกแบบนึงแต่ว่าถ้าเทียบกับการ สู้กันโดยการใช้ปืนใช้อาวุธยิงกันเนี่ยคือผมชอบพวกนั้นมากกว่ามันดูแบบเออมันดิบเถื่อนดียิงกันเลือดสาดปังปังปังเนี่ยสุดยอดเลยไอฉากพ่นไฟนี่มันไม่ค่อยสะใจเท่าไหร่เรียกว่ามันเรียกว่าไม่สะใจดีกว่าแต่ว่ามันมันไปอีกแบบนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นหนังที่แบบว่ามันเน้นเอามันขนาดนั้นนะต่อให้มันจะมันมากๆแต่ว่าเนื้อเรื่องก็ดีเรื่องราวการดำเนินเรื่องอย่างเงี้ย ก็ถือว่าทำให้เราแบบว่า ดูแล้วก็อินตามไปกับตัวละครอีฟนางเอกได้ที่สำคัญคือเราจะเห็นตั้งแต่ เป็นเด็กยันโตคือเราจะเห็นพัฒนาการของตัวละครเติบโตขึ้นในเรื่อง ไม่ใช่ว่าเออออกมาแล้วเก่งเลยแต่แรกอย่างจอห์นวิกเราเห็นมาแต่แรกก็จะเก่งเลยใช่ไหมแต่ว่านี้เราก็จะได้เห็นพัฒนาการแบบว่าจากสู้เล็กๆน้อยๆจากแบบสะบัดสะบอมก่อนแล้วค่อยๆไปแบบว่าเออเก่งบู๊เป็นร้อยคนยังเอาอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะ ซึ่งก็ผมชอบในจุดๆนี้อยู่พอสมควร ก็ให้คะแนนเลยแล้วกันนะไม่ไม่มีอะไรจะพูดมากคือดูไปเป็นอาทิตย์แล้วอะเอาจริงๆคือมันค่อนข้างจะลืมรายละเอียดจากเนื้อเรื่องที่จะเอามาพูดแล้วอะก็มารีวิวแบบรวบๆแล้วกันคืนนี้คลิปนี้พูดตรงคือทำลวกๆลวกๆไปเลยเพราะว่า ขี้เกียจนะเอาจริงคือหนังมันเข้าไป อาทิตย์นึงแล้ว แล้วหนังใหม่มันจะมาแล้วก็เลยแค่รีบรีวิวก่อนหนังใหม่มาแค่นั้นแหละ แต่คลิปที่ลงวันนี้ก็จะเป็นวันเดียวกับที่ How to Train Your Dragon เข้าแล้วแหละ ก็เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับ ก็จะรีบไปดูแล้วก็รีบมารีวิว ให้คะแนนเอาสัก แปดจุดห้า เต็มสิบแล้วกัน สำหรับ Ballerina โอเค ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไม่รู้ว่าลงช้าขนาดนี้จะมี <laughs> วิวสักเท่าไหร่เนี่ย หลักสิบมั้งมั้ง เออ แล้วก็ อ๋อ ขอบคุณอีกอย่างหนึ่งนะครับ ตอนนี้ช่องครบ หนึ่งพัน subscribe แล้วสักที เฮ้ย เก้าร้อยเก้าสิบเก้า มานานแล้ว <laughs> ขอบคุณมากนะครับ ที่ติดตาม เดี๋ยวว่าจะทำคลิปฉลองอยู่นะ แต่คิดไม่ออกว่าไม่รู้จะทำอะไรนะ ช่องเราเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนคอนเทนต์ไปเป็นช่องหนังแล้วอะเออ เมื่อก่อนไม่มันจะทั่วไปนะ ทำหลายคอนเทนต์เหลือเกิน แล้วก็จะมีผมแค่คนเดียว เมื่อก่อนคือจะมีหลายคนอะตอนเปิดช่องใหม่ๆอย่างเงี้ย แล้วก็แบบเออทำคลิปฉลองกันอะไรอย่างงี้กันได้ แต่ว่าอันนี้ผมคนเดียวไม่รู้จะทำยังไง ก็เดี๋ยวค่อยว่ากันแล้วกันนะครับ ก็ขอบคุณมากจริงๆ สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ